มื้อนี้มาเลาะโลตัส มีงบอยู่ <laughs> เก้าร้อยแต่ว่าอยากได้ อยากได้หม้อหุงข้าวนี่ แล้วก็สิซื้อไข่เนาะตอนนี้ซอยยุ้ยกำลังเลือกไข่อยู่
เจ็ดสิบห้าตัวนี้เจ็ดสิบหกคุณค่า
ตอนนี้กำลังเลือกไข่อยู่ งบเก้าร้อยแต่ซื้อนี้ไปก็เจ็ดร้อยแหละแต่ตัวนี้เจ็ดร้อยแล้วก็สิเอาไข่อีก
แพ็คคือเบิดดิ
สองแพ็ค
แพ็คเดียวมั้ง
เอาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้
เงินพออยู่ป่ะล่ะ
พอละอันนี้เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าบาท
เอาอีกแพ็คหนึ่ง
เงินพอเนี่ย
พอ
แม่เด้อ
เงินบ่พอ <laughs> ซื้ออย่างกันยาก
ถ้าถือได้ที่ไหนเนี่ย
ถือได้ไข่แต้เท่าไหร่ก็เจ็ดสิบห้าไปเบิดงบละได้แต่ไข่กับไข่กับอ่าหม้อเบิดงบแล้วเอาอย่าง
อยากคุยสินหมู
เพิ่นอยากเพิ่นอยากได้ซี้นหมูแต่ถือเงินมาตั้งแต่เก้าร้อยอ้าวอยากกินนมบ่บัดนี้ฮะ
ห้าสิบบาท
เอาได้ไหม
ขอนับจ้ะ
เท่าไหร่เงินพออยู่บ่ล่ะเอาเบิ่งเงินนี่เอาเอาเอาบ่เอานับเบิ่งดูนี่อันนี้แปดร้อยแหละแปดร้อยห้าสิบ
เอาอันนี้เบิดละ
ฮะบ่พอ
ค่าโมก็เจ็ดร้อยเนาะ
<laughs>
โมเจ็ดร้อยแล้วก็ซ่าอันนี้ก็ร้อยเท่าไหร่ก็ร้อยร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง
เสียเอาอย่างร้อยหนึ่งเอาเอาไปเลย
มี
ร้อยหนึ่งไปซื้อมีเมนูหลักก็คือมาม่าแล้วก็ต้มไข่โอเคครับหมดงบแหละ งบบ่พอช่วงนี้ สรุปมามื้อนี้ได้ ได้ไข่ หม้อ หม้อ หม้อทอด หม้อแดง หม้อนั่นน่ะ แล้วก็มาม่าซบหนึ่ง แพ็คหนึ่ง มาม่าแพ็คหนึ่ง โอเคไปจ่ายเงิน
เอาไป เดี๋ยวเราเก็บ
เงิน คันเงินบ่พอนี่สิจำคนเบิดตนเบิดโต
ขอโทษนะเก็บใส่ถุงเลย
การ์ดมีไหมคะ
ค่ะ
ไม่มี
เก้าร้อยสิบสี่เธอก็เอาเก้าร้อยกับยี่สิบบาทใช่กระเป๋าอ่ะ
เก้าร้อยสิบสี่
ครบแล้วบ่
แหก <laughs> ติดกระเป๋าอยู่
เกินร้อยหนึ่งฉันว่าอยู่
อ้าว <laughs> หายไปเกิน
ใส่ถุงเลย
เมื่อกี้นี่เอาเงินให้เกินไปร้อยหนึ่ง เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าเห็นเงินบ่มีในกระเป๋าเลยทอนมาให้ร้อยหนึ่ง โอเคนี่ เต็มเลย
กะว่าให้กลุ่มจักมือไข่สองแต่นะ
สองแต่นี่ ใจก็อยากให้กุ้มเดือน อยากให้กุ้มเดือนแต่บ่รู้ว่าสิกุ้มหรือบ่
กลุ่มอยู่ดอกเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่เช้าเช้าสี่เลยอีกหกเจ็ดมื้อ
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ตอนมาย่างมาเนาะตอนกลับว่าสินั่งวินกลับเพราะว่ามันหนักหนักหม้อกับไข่
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอเช็คเอาท์ก่อนเนาะฝั่งนู้นเด้อเช็คเอาท์
เช็คเอาท์
มีเงินค่าวินอยู่บ่
ฮะ
หรือว่าสิย่าง
ย่างเอาไปยัง
ย่างก็ได้ค่ะ บ่หนักบ่ ตอนกลับเดี๋ยวก็ คือสิได้ย่างกลับคือเก่าเนาะเพราะว่าบ่มี
บ่มีเงิน
<laughs> บ่มีเงินค่าวิน
เงินเงินจ้างค่ารถ
<laughs> ตอนแรกว่าสินั่งวินเพราะว่ามันหนัก
บ่มีตอน
เนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าย่างเอาดีกว่าเนาะประหยัด ประหยัดรายจ่ายไปอีก
คันขี่ขี่รถก็ประมาณ สามสิบกว่าบาท ขี่วินเนาะสามสิบกว่าบาท นี่ มีทางออก กลับเข้ามาสู่ซอย ไปไสบัดนี้ ไปไส
ไม่ดิ
เอ้า หลงมาทางกลับห้องบัดนี้
แต่คือว่าเขากันย่างมานี่แหละเข้านี่ก่อนมา
โอ้ การหนักเติบแล้วนี่ นี่คือทางย่างกลับห้อง เดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะว่าห้องสิไกลบ่
มีห้องว่างให้เช่า
แถวนี้เงียบๆแถวนี้ เงียบสงบ
คนกลับบ้านเบิด
เป็นซอยเข้าบ้าน ครึ้มๆคือฝนสิตกแต่ว่าบ่ตก หรือว่ามันไปตกอยู่บ่อนอื่น
คือสิแม่นตกอยู่บ่อนอื่น
หม้อนี่รู้บ่เป็นหยังมันจั่งแพงเพราะว่า มันมีมันมีสองชั้น มันมีชั้นแบบว่าสามารถนึ่งนึ่งได้แล้วก็ ทอดแกงได้มันก็เลยแพงแหน่อันที่จริงตัวถูกกว่านี้ก็มีแต่ว่า มันใช้ได้แต่อย่างเดียวก็เลยเลือกเอาสองอย่างเนาะเลือกเอาที่เป็นสองอย่าง
ราคามันต่างกันร้อยสี่สิบบาท ก็เลยตัดสินใจเอาตัวสองชั้นดีกว่า
ก็เลยต้องเอาตัวที่มันสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ
คิดอยากก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินบ่ งบเบิดแม่นบ่
บ่มีงบมีแต่ไข่นี่แหละเฮ็ดกินเอง
กินไข่ไปเลยจ้ะ คิดอยากก๋วยเตี๋ยว อยากก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กิน เนื่องจากว่างบบ่พอ
โอเคตอนนี้มาฮอดซอยหนึ่งแล้ว ย่างมาฮอดซอยหนึ่ง นี่หน่อย เจ็ดร้อย
เครื่องของอีใต้เดียวกันเลยเนาะ
อันเดียวกันเลยพอแต่
ของอีใต้กัน สองใต้ก็จะว่าสองชั้นมันก็เป็นสี
นี่
ใจพออยากได้อันนี้มันสีสีขาว
เจ็ดร้อยบาท
มันจังบอน เวลาล้างมันจังบอน
นี่แหละพี่น้อง ราคาเจ็ดร้อย ใส่หนึ่งใส่แกง
เดี๋ยวลองเสียบไฟดู
เดี๋ยวลองต่อไฟเบิ่งเนาะ เอ้าบ่ได้ อีก โอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสนี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย.